เอออีเคมอย่าไปเอาเงินมันนะคะผอเอามันติดคุกอย่างเดียวอ๋อคุกค่ะ มีหมายหัวไว้สองคนค่ะคุกนะคะก็คืออีมาลีกับอีเคม นะแต่ถ้าใครแบบเม้นแบบหมั่นไส้หมั่นไส้หน่อยก็จะเอามันคุกด้วยแต่หมายหัวไว้สองคนแล้วคือคุกแน่นอนนะคะ คุกแน่นอนค่ะนะคะ ก็เหมือนอย่างที่ผอคุยกับ แม่นิกกี้เมื่อวานอะ ว่า มันต้องมีมันต้องมีหนอกมีในมันต้องตกลงกันนั่นแหละ เออ มันต้องแบบ ตกลงกัน พอออกคอยตลกที่จะจ่อยเบาเรื่องตู้เซฟว่า มีทางเดียวที่จะเปิดได้คือต้องระเบิดเอา <coughs> โอ้ยหนอ ข้าไก่หรอ ที่นางไลฟ์สดเมื่อเมื่อช่วงบ่ายใช่ไหมแม่ ที่นางไลฟ์สดตอนกินข้าวบ่ อืม มาแล้วติจ้า อร่อยไหมแม่อร่อยมากติดธุระติดผัวเอาจริงๆโอ้ยแม่ไม่ติดผัวค่ะเลดี้เป็นคนไม่ติดผัวแม่ มิแต่ผัวน่ะติดเลดี้ สิไปไซเสียดอีหยังสิ จังสันจังสีโอ้ถ้านั่งสิงได้เนี่ยนั่งสิงเราได้แม่ ไอ้นี่ ถ้าสิงได้นี่นั่งสิงแล้ว สวัสดีผอมาแล้ว ผู้ใดผู้ใดถอนฟ้องค่ะ อีมาลีค่ะอีมาลี มีคนยกตู้เซฟไปเหรอคะ มันมีอยู่ไงตอนที่เขาจะ ตอนที่เอ่อ เอ่อน้องไงตอนที่น้องไปญี่ปุ่นไงเขาจะเปิดตู้เซฟไง เขาจะเปิดตู้เซฟแต่ว่าเปิดไม่ได้ เออเปิดไม่ได้ เพราะว่าเขายกไปหมดเลยอะไรที่แบบเป็นของมีค่าเขากวาดไปหมดเลยนะ เฮี้ยมากอะเฮี้ยมากอีมาลี เฮี้ยจริง ตอนนั้นตัดจ่อยแล้วไปญี่ปุ่นน่ะ กวาดเบิดเลยเดี๋ยวเหลือแต่ตู้เซฟเพราะตู้เซฟอีอีมาลีมันบ่หูรหัส ถ้ามันหูรหัสเนี่ยโอ้ย ท่องท่องตัดจ่อยเนี่ยก็สิเบิดนะ ทองตัดจ่อยนี่น่าจะหมดเลยนะแม่ โอ้ยอีฮานี่แม่แบบศูนย์รวมของความชั่วเลยอะ เออดูพี่มิ้นเป็นห่วงแกมากเลยดูไลฟ์สดวันนี้เรื่องที่แกร้องไห้ตอนรีดผ้า ไม่บางทีคนเรามัน เหมือนพอมันย้อนคิดถึงเรื่องเก่าๆอะ น้ำตามันก็สิไหลก็คือกันตอนพ่อถ้าพ่อเว้าเรื่องที่ว่า ตาจ้อยไปกินข้าวอยู่โรงเรียนน่ะ พ่อก็น้ำตาไหลเพราะมันเหมือนมันนึกไปแล้วมันอุ้ยมัน มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามันเป็นเรื่องแบบ สะเทือนใจ มันเป็นเรื่องแบบ ที่เราเซนซิทีฟใช่ไหม ก็เหมือนนางอ่ะนางคิดไปชีวิตตอนที่อยู่ฟินแลนด์อ่ะ ชีวิตนางลำบากชีวิตนางอยู่ผู้เดียว มันเลยเป็นแบบว่ามันมันเป็นยาที่ทำให้นางแบบ แกร่งอะนางนางแกร่งมาตั้งแต่เด็กๆอะ ตอนน้อยๆพ่อแม่ก็ทิ้งกัน ยายยายก็เป็นผู้เลี้ยงแล้วยายก็แก่ใช่ไหมยายแล้วก็เลี้ยงไปตามภาษาเราเนาะ แล้วก็เลี้ยงไปตามภาษาเราแต่ใดๆนั้นน่ะเอาจริงเด็กเด็กมันก็ ต้องการความรักความอบอุ่นจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหม เออ มันมันก็ต้องการความหักแบบนั้นแต่ว่าเขาไม่เคยได้รับไงเขาไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ในในในช่วงที่ยังวัยเด็ก วัยเด็กหน่อยจนหอดวัยสิบห้า เขายังไม่เคยคือยังยังยังไม่เคย ได้รับความอบอุ่นแบบนั้น เพราะพ่อแม่ บ่ได้มาเอาอย่างก็นั่งนั่งก็อยู่แต่กัน ย่า นั่นบ่ล่ะ อ่ะย่าเออย่า นั่งอยู่แต่กันอันย่า ย่าย่าเลี้ยงมา เออ พอย่าเลี้ยงมาเราแบบ คือนางก็ผูกพันแต่กับย่าเนาะ นางผูกพันแต่กับย่านางนาง นางไม่ได้ว่ามีความผูกพันกับแบบเหมือนคนเป็นพ่อเป็นแม่เยอะเท่ากับย่าอะไรอย่างเงี้ย บัดนี้กับพ่อแม่แม่มาเอาไปอยู่อยู่ฟินแลนด์ มันเหมือนจะอบอุ่นแต่ก็ไม่อบอุ่นมันก็คือเป็นแบบโอ้ย ตกแบบประมาณว่าแบบกำลังสิแบบอัน ประมาณว่าอุ้ยกำลังจะแบบ โผล่พ้นน้ำเราถือกดหัวลงไปอีกนะเข้าใจว่าแม่เป็นฟิลนั่นนะ อืม พอการมีเงินมากมายมันไม่ช่วยในสิ่งที่ขาดหายในใจ มันไม่ช่วยแต่ มีเงินดีกว่าไม่มี เพราะคนไม่มี มันก็ไม่ได้ช่วยในสิ่งที่ ชีวิตต้องการเช่นกัน นั่นบ่ล่ะ เขาสิแบบ มีเงินแล้วขาดหรือว่า ขาดกับไม่มีเงินแล้วก็ต้องใช้ชีวิตแบบลำบากเนี่ยเขาก็สิเลือกเอาไหนล่ะ ความจนมันน่ากลัวนะ น่ากลัวมาก การไม่มีกินการต้องวิ่งหนี มันเป็นอะไรที่ โอ้ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะ น่ากลัวมาก แล้วรู้สึกว่าพอรู้สึกว่าบ่มีผู้ใดอยากสิ ไปอยู่จุดนั้นอ่ะ มันบ่ แต่เอาอีหลีกับนางไปอยู่ฟินแลนด์นางก็บ่ได้แบบสำบาย น้องก็ไม่ได้สบายน้องก็ไม่ได้แบบ ได้รับความรักเหมือนกับที่น้องได้ฝันหรือหวังอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่กับแม่ ก็คนคนคนมันไม่เคยอยู่กับแม่ คนมันบ่เคยมีความสัมพันธ์ปฏิความสัมพันธ์กับแม่ มันก็ไม่แปลกถ้าจะรู้สึกแบบ แม่คือคนอื่นอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่แปลกแต่ว่าเขาก็รู้อยู่ในใจแหละว่าเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอบอกถึงว่า มันก็น่าสงสารนะนางพูดว่า ไปนั่งดูแบบ ครอบครัวเขาแบบ มีความสุขกันนะ แบบพ่อแม่ลูกเรานั่งรู้สึกว่านั่งเป็นส่วนเกินนะ เออสมัยสมัยนั้นนะ นางรู้สึกว่านางเป็นส่วนเกิน ไปนั่งดูแบบครอบครัวเขาหยอกล้อกันมีความสุขกันอะไรเงี้ย แล้วก็ วัน วันสำคัญก็ แทบสิบอแทบสิว่าบ่บ่เคยได้ของขวัญหรืออย่าง ของขวัญวันคริสต์มาส ก็ไม่ได้ นั่งก็ต้องมานั่งห่อของขวัญให้เจ้าของนั่นใช่ไหม มันพูดติดตลกนะแต่ความรู้สึกในใจมันไม่ตลกนะ นั่งไลฟ์สด นั่งไลฟ์สดแล้วมาเนี่ย นั่งนางห่อของขวัญให้เจ้าของนั่งบอก นั่งบ่ได้ของขวัญจากไผ ต้องมานั่งห่อให้ตัวเอง อุ้ยมัน ในความรู้สึกพอคือมันแบบ มันเหมือนตลกอะแต่ในใจอะในใจมันเจ็บมากเลยนะ มันเจ็บแบบ โอ้ แม่กูก็ยังบอดแบบ แทบจะบ่ให้ของขวัญกูใช่ไหม คิดไปนะ เออ นั่ง แล้วยิ่งโดนพ่อเลี้ยงไล่ออกจากบ้าน โดนพ่อเลี้ยงไล่ออกจากบ้านอีก ไปอยู่ผู้เดียวอีก โอ้ย ชีวิต มาอยู่เมืองนอกแทนที่สิสุขสบายแทนที่สิแบบได้รับความรักอย่างเต็มที่ บ่ได้ บ่ได้ กลายเป็นแบบ ต้องมา ต่อสู้แบบชีวิตวัยเด็กเหมือนต่อสู้คนเดียวอ่ะ คือแบบ ต่อสู้ผู้เดียวมีแม่ก็มีแม่ก็จริงแต่แต่มันไม่ได้รู้สึกเหมือนมีแม่อะ เข้าใจบ่ มีแม่แต่เหมือนไม่มีอ่ะ เพราะว่ากับกับบ่ได้แบบไปซอยอย่างขนาดนั้น มันก็เลยแบบ นาง นางอยู่ตัวคนเดียวมาตั้งแต่เล็กอะ ใหญ่มากกับอยู่ผู้เดียว ไปอยู่ฟินแลนด์กับสิดีกับบ่ดีกับได้อยู่ผู้เดียว ไม่มีเมีย ก็ตัวคนเดียว เพราะว่า เป็น feel แบบ เป็น feel แบบว่า พอมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนางบ่มีผู้ใดอยู่ข้างๆเลย เวลาที่ปัญหาเกิดขึ้นนางไม่มีใครเลยนางอยู่ตัวคนเดียวสู้มาคนเดียว มีมีครอบครัวก็จริงแต่ มันก็ไม่มีใครที่จะมาอยู่ข้างนางไง พอเวลาเกิดปัญหาเวลาอย่าง นางบ่มีผู้ใดเลย เออจำจำได้นะวันที่นางร้องไห้อยู่ข้างตู้อะฉันไม่มีใครเลยฉันหันไปฉันไม่มีใครเลยแล้วฉันมีใครยังจำได้อยู่นะนั่นกับบะมี่ผู้ใดอีหลีเดียนั่นบะมี่ผู้ใดเออเห็นไหมนี่ขนาดพอคิดอย่างนี้ยังตาแดงจะร้องไห้เลยแล้วคิดเบื้องนางนะตัวนางนะตัวนางที่ผ่านมาได้แล้วนางนั่งดึงตัวนางจนมาหอดมือเนี่ยแม่นั่งเก่งปันไดเออพอไม่เอาเต้ยโศกนะนั่นเออดีมากแม่หยุดไว้เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเต้ยโศกมาเลยนี่จะให้เว้าเด้อประวัติตาจอยนี่เต้ยโศกเสียงเบาไปประดักจีห้องอีกได้บาทนี่นี่ขนาดคนพูดยังจะร้องคนฟังจะร้องเจ้าตัวเขาน้ำตาไหลนะมันเป็นเรื่องปกติเออเป็นมาล่ะน้ำตาไหลนี่เป็นเรื่องปกติเลยอืมพออย่าทำให้ร้องสิโศกเศร้าแล้วบอยอย่าเฝ้าโศกอย่าเฝ้าโศกตัดจ้อยแค่เศร้าเมื่อคิดถึงเรื่องในอดีตแต่ตอนนี้เขาบอกเขามีความสุขมากอยู่นะใช่มันมันเป็นอดีตที่แบบคิดไปแล้วมันมันมันกะเศร้าอะนะเออนั่นเสียงก็ไปแล้วบัดนี้ <laughs> นั่นตัวบอกว่าอย่าพาเบาเรื่องความแอนความหลังสิพากันให้เบิ่งเบาทั้งที่เลี้ยงสิพากันให้เสียงกันไปตากระแดงเฮ้ยอย่าพามาเข่าเรื่องนี้เด้อเห็นว่า <laughs> จะพามาเข่าเรื่องนี้ไดเออ